ปัญหาการตรวจพบสาร BY2 ในทุเรียนไทยที่ส่งไปขายที่ประเทศจีนทำให้ในปีนี้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวสวนทุเรียนไทยมีความยากลำบากเพิ่มมากขึ้นในการขายทุเรียนไปยังประเทศจีน แล้วชาวสวนทุเรียนไทยในปีนี้จะต้องทำอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นจากปีที่ผ่านๆมาเพื่อที่จะส่งทุเรียนไปขายที่ประเทศจีนได้มาติดตามคลิปนี้กันดูครับสนับสนุนรายการโดยอัมเบล่าเกาลินเคลปลอดสารพิษช่วยป้องกันความร้อนจากแสงแดดที่เป็นอันตรายกับพืชทุเรียนช่วยเพิ่มผลผลิตในการปลูกพืชทุเรียนให้มากขึ้นและช่วยลดปริมาณการเข้าทำลายของศัตรูพืชทุเรียนลงอัมเบล่าผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัท ที เอ บี Innovation
พี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อติ๋ม
พี่ติ๋ม
อ่า
นะครับ โอเค พี่ติ๋มปลูกทุเรียนมากี่ปีแล้วฮะ
อ่า เรียนหนังสือจบมาปีสองแปด
ครับ
กี่ปีแล้วเนี่ย
สองแปด ผมเกิดสองสามนี่ผมอายุสี่สิบสี่เฮ้ยสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดก็ประมาณสี่สิบปี
สี่สิบ ใช่
โอ้
ปีนี้มันมีปัญหาเยอะมาก
บี วาย ทู นะฮะ
ใช่
อ๋อ แต่ไม่ความผิดเราเนี่ยนะความผิดลงใช่ไหม
ไม่ใช่ความผิดเราแต่ผลกระทบมาถึงเราไง
เออ
อ่ะ
ลงส่งไม่ได้เราก็ไม่เราก็ซื้อไม่ได้เหมือนกัน
แล้วเราต้องส่งไปตรวจเสียค่าตรวจสี่ห้าพันที่จันไม่มีที่ตรวจบ้าหรือเปล่ากระทรวงเกษตรนอนหลับ
เออ เออ เอา เอาเราไม่ได้เป็นคนไอ้ลงไม่ได้เป็นคนส่งตรวจให้เราเหรอฮะใช่เหรอจริงเหรอเราต้องคนตรวจเองเหรอ
ใช่
อ้าวผมนึกว่าลงเป็นคน
ไม่
เหรอก็คือเจ้าของสวนต้องเป็นคนส่งไปให้ห้องแลบตรวจ
ใช่ ใช่
ก่อนที่จะ
ใช่
ขายให้กับลง
ใช่
เอาลงไม่ได้รับผิดชอบอะไร
ว่าแล้วบอกบอกบอกว่าไม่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 เอออย่างไปตรวจแป้งอ่าอ่าอย่างทุกปีทุกปีนะต้องตรวจแป้งตรวจแป้งตรวจน้ำตาลใช่ไหมอ่าคนสวนก็ต้องตัดทุเรียนไป
<laughs> เอาเหรอ เอา อ่า อ๋อ เออ
อ่าไปหาเกษตรตรวจอ่าเกษตรก็ออกใบมาโอเคผ่านแล้วนะอ่ามีแป้งเท่านี้สามสิบสามอ่าอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ ครับ
อ่าอ่าก็ผ่าน
ครับ
แล้วมีกรณีนี้ขึ้นมาอีกซึ่งซึ่งไอ้ตรวจแป้งอ่ะตรงนี้เราขับมอเตอร์ไซค์ปื๊ดไปตรงนี้อ่ะเราตรวจได้ละอันนู้นไปตรวจนู่น
อ่า อ่า อ่า
ฉะเชิงเทราบ้าหรือบ้าหรือเปล่า
โอ้ ฉะเชิงเทราเลย
ที่จันทร์ไม่มี
ฮะ
แล้วกระทรวงเกษตรนอนหลับ
พูดไปเล่นห้องแลบไอ้บี
ไม่ ที่จีนรับรองที่จีนรับรอง
วายทู ที่จันทร์ไม่มี
ไม่มี
เฮ้ยทุเรียน
มีอยู่สองที่ที่ฉะเชิงเทรากับที่อะไรอีกที่หนึ่งวะที่จีนเขายอมรับอ่ะ
ใช่เหรอพี่จริงเหรอที่จันทร์นี่มันแหล่งแหล่งทุเรียนเนี่ยนะ
อ้าว ไม่มี ไม่มีก็ถึงบอกกระทรวงเกษตรนอนหลับไง
ฉะเชิงเทรา ฉะเชิงเทรานี่มันขายทุเรียนด้วยวะ <laughs> ยกมือ
โอ้โหงงอ่ะงงงงถึงงงมากแล้วแล้วแล้วอย่างอย่างที่จีนเขาประกาศว่าเขาอะไรนะใช้ใช้เอ่ออะไรนะตั้งแต่วันที่สิบมกราน่ะ
เหรอ โอ้ ครับ เออ ครับ
ที่จริงแล้วเขาเขาเตือนมาแล้ว
อ่า
แต่ทางราชการไม่ไม่ไม่ส่งสัญญาณ
ไม่สนอ่าไม่สนใจ
อ่า พอจีนประกาศวันที่สิบวันที่แปดเอ้ยวันที่แปดวันที่สิบลงมือเลย
ลงเลย
ประหารเลย
อืม
ไอ้พวกที่ซื้อแล้วตายตายหมดตายแบบ
อ๋อ อืม
คือทางราชการไม่ส่งสัญญาณ
ครับ
มาให้ทางนี้ว่าเราต้องทำยังไงแก้ไขยังไงอะไรเงี้ยมันซึ่ง
อืม เนี่ย นี่ผมถามหน่อยว่ายังไงนะครับ ก็สมมุติว่าเราเป็นเจ้าของสวนใช่ไหม แล้วเราเอาทุเรียนส่งไปตรวจสมมติไปฉะเชิงเทราอ่ะ ก็คือต้องยก
แล้วเราจะจะไปยังไงใช่ไหม
ยกไปทั้งล็อตเลยเหรอ เออ
ไม่ใช่
ไปยังไง
ห้าลูก
ไปห้าลูก
ไปห้าลูกแล้วก็ส่งไป
อ่า ครับ
เออ
แล้วไงต่อ
จะได้ผลในกี่วันวะจำไม่ได้อ่านแล้วจำไม่ได้ละ
ก็คือสมมุติห้าลูกนี่ก็คือเราส่งได้จำนวนจริงๆมันกี่ลูก
เขาส่งให้ส่งไปห้าลูก
ใช่ แต่ว่าครั้งนี้เราที่เราจะขายอ่ะกี่ลูก
เราก็ได้ใบรับรองมาแล้วว่าสวนเราไม่มีแคดเมียมไม่มี
อ๋อก็คือเขาเหมาให้ทั้งสวนเลยถือว่าสวนนี้ผ่านแล้ว
บีไว้เนี่ยอ่ะ อ่าได้ได้แล้ว ไม่มีแล้วไม่มีตัวนี้ผ่านแล้ว
ก็คือจะขายยกสวนได้เลย
อ่าใช่อ่า
อ๋อ โอเค โอเค โอเค
อย่างตรวจแป้งเนี่ยอย่างตรวจแป้งเนี่ยอ่ามีดแรกเนี่ยมีดแรกหมายถึงตอนที่เราจะตัดทุเรียนครั้งแรกเลยนะอ่าเราก็จะตัดทุเรียนไปไปให้เขาตรวจว่าเออทุเรียนเราเนี่ยลูกแรกๆเนี่ยมีแป้งอย่างนี้นะผ่านแล้วนะ
อ่าอ่า ครับ ตรวจแป้งนี่คือตรวจทุเรียนอ่อนเหรอฮะ
โอเค ความอ่อนแก่ของทุเรียนไง
ใช่ไหมตรวจแป้งอ๋อความอ่อนอ่าอ่าอ่า
อ่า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 ใช่
ครับ
ว่า
แคดเมียมต้องตรวจได้ไหมฮะ
ปีนี้เขาว่าเขาให้ตรวจนะแต่ป้าก็ยังไม่ชัดเจนแต่อ่านในเฟซอะบางบางเฟซของคนที่ทำทุเรียนอยู่ในจันเนี่ย
อ่า ครับ
คนทางใต้เขาก็ตอบว่าทำไมทุเรียนจันไปได้หมดทำไมทุเรียนใต้ไปไม่ได้ ป้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ป้าก็ไม่รู้นะแต่ที่จันเนี่ยเขาก็ซื้อขายกัน
<laughs> อ๋อ
เออเขาก็ทำกันป้าก็ไม่รู้ว่าเขาตรวจอะไรหรือไม่ตรวจอะไรกันหรือเปล่า
เออ อืม
แต่ก็มีคนเขาตอบคอมเมนต์ออกมาว่าเป็นทุเรียนที่ทางกทางคิชกูฏ
ครับ เออ
ทางคิชกูฏ
ครับ
อ่าซึ่ง ผ่าน
อ๋อ
อ่าผ่าน
เพราะฉะนั้นสสรุปต้องตรวจอะไรบ้างครับเนี่ย ถ้าจะขายทุเรียนเนี่ย ตรวจแป้งเหรอฮะ
ตรวจแป้งเนี่ยเขาบังคับทุกแทบทุกปีเลย
ทุกปีอยู่แล้ว
อ่า
ตรวจแป้ง ส่งไปกี่ลูกครับ
ลูกเดียวก็ได้
ลูกเดียว
อ่า
เท่าไหร่ฮะ
เท่าไหร่หมายความว่าไง
ค่าตรวจ
ไม่เสีย
ไม่เสียตังค์
อ่า
อ่า โอเค อันนี้ผ่านแล้วตรวจแป้ง
อ่า
ต่อไปตรวจ เอ่อ ตรวจ BY2
อันนั่นแหละสี่พันกว่ามั้ง
อ่ะ อันนี้เท่าไหร่ฮะ
รู้สึกจะสี่พันกว่านะ
สี่พันกว่า
อ่า
ห้าลูก
อ่า
กี่วัน กี่วันรู้ผล
ประมาณห้าวัน
ห้าวันรู้ผล
อ่าเขาให้ส่งไปรษณีย์ไปได้
อ๋อ
อ่า
โอเค เพราะฉะนั้นจะขายทุเรียนตอนนี้ต้องมีต่อ
เป็น แล้วก็ต้องมีใบ จี เอ็ม จี เอ พี
<laughs> มี เจ พี ด้วย
สวนเนี่ยต้องไปต้องไปต้องไปที่ เกษตรพิ้ว
อ่าฮะ
ไป ลงทะเบียนว่าเราเป็นเกษตรกร
ครับ
มีใบ จี เอ พี ซึ่งซึ่ง ปีที่แล้วยังไม่มีไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้แคดเมียมกับไอ้นั่นมา
ครับ
ใช่ไหมก็ ก็จะต้องมีใบ จี เอ พี กับ
เออ
กับใบตรวจแป้ง
อ๋อ
นะสมมติเราจะไปลงเนี่ยนะอ่ะ
ครับ
ถึงก็ยื่นเรามีไอ้นี่นะอย่างนี้นะ
อ่า
อ่ะ ก็ต้องมีไอ้นี่ไปประกอบ
อืม จี พี นี่ยากไหมครับ
ไม่ยาก
ก็คือมีเจ้าที่มาดูเหรอฮะหรือว่า
ไม่อะเราก็ไปหาเขาเราก็เอาเอกสารไปเออว่าสวนเราอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะอะไรเงี้ยไม่ยาก
อ๋อ เท่าไหร่ได้ครับ
เท่าไหร่ได้หมายความว่าไง
ค่าใช้จ่าย
ไม่มี
อ๋อเหรออ๋องั้นก็มีแต่ค่า ไอ บี วาย ทู อย่างเดียว
อ่า
อืมก็
แค่นี้ก็จะตายแล้ว
<laughs> เลยยากขึ้นนิดนึงใช่ไหมฮะอืม
อ่า กรรมวิธีมันยุ่งยากไง
อืมกว่าจะขายได้เนาะ
ใช่
และนี่ก็คือบทสรุปนะครับ สิ่งที่ชาวสวนทุเรียนจะต้องดำเนินการ หากอยากจะขายทุเรียนไปที่ประเทศจีน ในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ต้องขอขอบคุณคุณป้าติ๋มเจ้าของสวนทุเรียนกว่า ยี่สิบ ไร่ที่จังหวัดจันทบุรี ที่มาให้ข้อมูลความรู้อันเป็นประโยชน์ และก็ต้องขอขอบคุณบริษัท ที เอ บี Innovation สำหรับสปอนเซอร์รายการ อย่าลืมนะครับ ปลูกทุเรียนถ้าอยากลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตปรึกษาฟรี ที เอ บี Innovation ได้ทุกช่องทาง ถ้าเกิดใครชอบสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียน อย่าลืมตามช่องของโทนี่หมวกฟางไว้ครับ คิดถึงพืชทุเรียน คิดถึงทุเรียนโทนี่หมวกฟาง มีคลิปใหม่ลงทุกวันครับ สวัสดีครับ